คือบ่ลูก ข้างไหนก่อนคะ
ฮะ
ตรงไหนก่อนข้างไหนก่อน
ไม่ต้องล้างสองรอบหรือเปล่า
ถ้ามันยังมีอยู่ก็ล้างสองรอบ
หนูจะล้างห้ารอบ
8 รอบก็ล้างเถอะ
แต่รอบทุกอย่าง
ไปเริ่มพอถ่ายแล้วนะ ข้างนี้นะคะ
พ่อครับ เดี๋ยวขอ ข้างนี้
เออ ยกขึ้นแม่ไม่เห็น เออน้องต้องยืดอย่างนั้นแหละเอาขึ้นมาประมาณนี้ เข้า
อาจารย์
อย่าเข้า แม่จะมองไม่เห็นนะพี่ขวัญจะทำเลยเข้า เข้า
แรกหนึ่งยังไม่ได้ค่ะเข้าออกเลย
เข้า ออก เข้า เพราะว่าแม่จะมองไม่เห็นไงลูก
เดี๋ยวแม่อย่าเพิ่งทำอะไรลูก เดี๋ยวแม่ล้างอีกรอบนึง
ไม่ต้องเงยอย่างนั้นหรอกลูกเดี๋ยวแม่จะเอาออกให้เอง
มันเหนียวละอีกรอบนึงลูก
อย่างวะ เฮ้ย ชอบ เข้า อย่ายกขึ้นมาสูงแม่มองไม่เห็น
มันต้องยกขึ้นมาสูง
ไม่แม่มองหนูอย่าเถียงหันไป งั้นแม่จะไม่ล้างให้นะ เนี่ยมันจะซั่วตาเข้า ไม่ต้องทำแบบนั้น มันก็เห็นนมสิ มันไม่เห็นเข้า ออก เข้า เห็นไหมมันไม่ถนัดน่ะ ไม่ต้องเงยก็สั่งขี้มูกก็ก้มลงไปดิเงยขึ้นมาทำไมอะแม่ถามหน่อย
ฝั่งไหนยังไม่ได้ยิงไง
เนี่ย
ฝั่งไหนมันได้ฉีดต้องฉีดฝั่งนี้ฝั่งนั้นก็ออกแล้ว
มันเหนียวอยู่เห็นไหมเนี่ยมันม้วนออกมาเนี่ยเห็นไหม
เหนียวตัวเนาะเดินมาจับมือ เดี๋ยวแม่ฉีด
นั่น
นี่แม่ฉีดฝั่งนี้ลูก
เออจริงขีดฝั่งไหนอะ
ฝั่งตูด
เอาเอา แม่ไม่ถนัดไงเอาเข้า เข้า ออก เข้า แม่มองไม่เห็นจมูกลูกหันมาทางแม่นิดนึงสิแม่มองไม่เห็นรูจมูก เข้า ออก เข้า ออก เข้า สั่งมาสิ ชิมูโป่งมีลูกบอลด้วย ฟาวแต่สิดูดเข้าไปฮิมู เข้า ออก เข้า
หมดเลยหมดเลยนี่
สั่ง สั่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะ สั่งออกมาอีกสิสั่งออกมาถูก สั่ง นั่นแหละ เออ สั่งแล้วก็หันมาหาแม่ด้วยสิ แม่ก็มองไม่เห็นมูกลูก อ๋อเออ เอ้า
เสร็จแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะ
ขอด้วย เดี๋ยวขอด้วย